ล่าสุดตกบันไดอีกแล้ว
เมื่อวานกับอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้กับวันใหม่
ตกบันไดลูกสาว ใส่ล่ะ เป็นจั่งใดล่ะ
เลือดอาบเต็มเต็มขาอยู่ จับเอาเนี่ยเป็นแผล แผลเปิดเลยแม่เอ้ย
ได้ยาเด้อ มีผู้ใดมียา
ตรงกลาง
มันไดมันบ่ส่ำกันนะ แล้วบัดนี้หนูก็เลยก้าวขาข้ามไป บัดนี้มันก็พลิกลงเลยอะ
อยู่บนเวทีน่ะเหรอ
แม่ แล้วบัดนี้เหล็กมันก็ขูดเลยนี่ เหล็ก
พักก่อนนะ
เอายามาทา มีผู้ใดมียาบ่ พวกนี้ต้องถามครู
มันบ่ส่ำกันอยู่แล้วเนาะ ไอ้ก็ยังเตะมาหั่น
บ้าน
เวลาเขาลง
ตกบันไดแล้วบัดนี้ขีดเงินไป โอ้ย
แม่
ไกลหัวใจดอก สู้ๆ นักรบมันย่อมมีบาดแผล
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่สำหรับคลิปที่ได้ขึ้นให้ FC แฟนคลับหลายๆคนได้เบิ่งกันนะคะ ก็เป็นเทิงเบิดสองเหตุการณ์ค่ะพี่น้อง เหตุการณ์แรกนี่ก็สิเป็นในฝั่งของพี่อุ๋งอิ๋งนะคะ พี่อุ๋งอิ๋งในขณะที่แบบน้องกำลังสิก้าวขาลงพื้นค่ะพี่น้อง ลงพื้นเวทีนี่ล่ะ พื้นเวทีนี่มันก็สิแบบเป็นขั้นเป็นขั้น มันเป็นบันไดเนาะพี่น้องเนาะ แล้ววินาทีที่อุ๋งอิ๋งน้องกำลังแบบสิก้าวขาลงค่ะพี่น้อง เกิดข้อเท้าพลิกนะคะ แบบพลิกลงคักๆเลยนี่ล่ะ แต่ว่าดีที่ในฝั่งของทางด้านน้องหญิงหญิง ได้พยุงได้จับมืออุ๋งอิ๋งไว้แน่น ก็เลยเฮ็ดให้อุ๋งอิ๋งน้องบ่ได้ล้มบ่ได้เป็นอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคันหาทางด้านน้องหญิงหญิงบ่ได้มีการซอยอุ๋งอิ๋งไว้นี่ ก็บ่อยากสิคิดภาพค่ะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ รับรองว่าล้มอย่างแน่นอน รับรองว่าล้มอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ล้มนี่บ่แม่นล้มค่อยๆค่ะพี่น้อง ล้มแฮงนะคะ เป็นตาล้มแฮงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ล่ะ ในฝั่งของทางด้านน้องหญิงหญิงก็คือ หลังจากที่ได้ซอยอุ๋งอิ๋งนะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็แบบดูแลอุ๋งอิ๋งแบบไม่ห่างเลย ก็เป็นในช่วงของการลำเรื่องผาแดงนางไอ่นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ แล้วอุ๋งอิ๋งเกิดแบบก้าวผิดขา เหมือนแบบน้องฟ้าวประมาณนี้ อันนี้ก็บ่ทราบคือกัน หรือว่าเป็นนำส้นสูง หรือว่าพื้นเวทีมันมื่นเนาะพี่น้องเนาะ พื้นเวทีอาจจะมื่นค่ะพี่น้อง แล้วเลยเฮ็ดให้น้องแบบขาพลิก แล้วก็บวกกับน้องใส่ส้นสูงที่สูงมากด้วยเนาะพี่น้องเนาะ เอานั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็ดีที่ว่าคนบ่ล้ม คนบ่เป็นหยังหลายนะคะ แต่ว่าน่าจะเจ็บขาเติบหนึ่งอยู่สำหรับอุ๋งอิ๋ง แต่ว่าในฝั่งของทางด้านน้องหญิงหญิงก็คือแบบดูแลแบบไม่ห่าง นี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดแนวเรียกได้ว่า FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง พากันแห่คอมเมนต์กันรัวๆ แห่คอมเมนต์ว่าจั่งใด แห่คอมเมนต์บอกว่าเตรียมรับมาลัยจุกๆเลยนะคะ FC แฟนคลับหลายคนบอกว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดงอยู่ไสก็ตาม คันข่อยอยู่ใกล้หม้องใดข่อยสิเอามาลัยน้ำใจไปให้น้องหญิงหญิงนะคะ แบบเป็นการขอบคุณนะคะ เป็นการขอบคุณที่แบบช่วยพยุงอุ๋งอิ๋งไว้ ที่แบบซอยอุ๋งอิ๋งไว้วันเถาะ หลายๆคนคอมเมนต์กันรัวๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง แล้วนี่ล่ะเรียกได้ว่าเห็นผลทันตานะคะ เห็นผลทันตา สำหรับเหตุการณ์ข้อเท้าพลิกของอุ๋งอิ๋งนี้ จะเกิดขึ้นในวันเปิดฤดูกาลนะคะ เกิดขึ้นในวันเปิดฤดูกาล ก็คือในวันที่ 20 นะคะ แล้วนี่ล่ะ เรียกได้ว่าตั้งแต่วันที่ 21 เป็นต้นมาค่ะพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ 21 เป็นต้นมาจนถึงมื้อคืนนี้ ได้มาลัยจุกๆนะคะ แล้ว FC ที่ได้มีการให้มาลัยน้องก็ไม่ใช่ FC ใครที่ไหน ก็เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋ง สิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้จักหน่อยซะก่อน เป็นคลิปที่ในฝั่งของทางด้านน้องหญิงหญิงค่ะพี่น้อง น้องได้มีการออกมาขอบคุณนะคะ สำหรับ FC แฟนคลับที่ได้มีการเฮ็ดมาลัยน้ำใจให้นะคะ เอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
วันนี้มาทัวร์กรุงเทพวันแรกนะคะ ขอบคุณสำหรับมาลัยนะคะ ขอบคุณบ้านฮักอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณพี่พานุ ขอบคุณพี่ตัง แล้วก็ขอบคุณพ่อฮักอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ พี่ตังกินขนมแล้ว วันนี้มาทัวร์กรุงเทพวันแรกนะคะ ขอบคุณสำหรับมาลัยนะคะ ขอบคุณบ้านฮักอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณพี่พานุ ขอบคุณพี่ตัง แล้วก็ขอบคุณพ่อฮักอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ พี่ตังกินขนมแล้ว
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใด เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ในฤดูกาลแรกนะคะ แล้วสำหรับน้องหญิงหญิงนี่ เฮาก็เห็นมาอยู่แล้วตั้งแต่แรกๆนะคะว่าเป็นคนที่เสียงดี หน้าตาดี แล้วยิ่งแบบมีการออกมาโชว์นี่คือแบบเต้นก็ได้ เอา FC แฟนคลับอยู่ เอนเตอร์เทนเก่ง คือแบบครบเครื่องมากๆ คือแบบสุดยอดนะคะ แล้วนี่ล่ะยิ่งแบบซอยเหลืออุ๋งอิ๋งอีกจั่งซี้แหม โอ้ย แฮ่งได้ใจ FC แฟนคลับไปหลายเลยล่ะนะคะ นี่ก็ได้มาลัยน้ำใจ น้องก็ได้มีการออกมาขอบคุณนะคะ สำหรับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ที่ได้มีการโอนมาลัย ที่มีการเฮ็ดพวงมาลัย มาลัยให้วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ น้องก็บอกว่าขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักอุ๋งอิ๋งนะคะ มีเงินกินขนมแล้ว ทางด้านน้องหญิงหญิงว่าจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ถือว่าสุดยอดนะคะ ถือได้ว่าสุดยอดนี่แหละ หลายๆคนพากันบอกว่า คิดดีทำดีแล้วจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ในฝั่งของทางด้านน้องหญิงหญิงค่ะพี่น้อง แอดมินได้เห็นการเต้น แล้วก็รวมถึงการร้องของน้องแล้ว ถือว่า สุดยอดเลย ถือว่าโอเคเลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นศิลปินที่แอดมินมองว่า เอาแบบ สิว่าจั่งใดล่ะ แบบมีการ entertain มีการเต้น มีอะไรหลายๆอย่างแบบเอาเวทีอยู่ วันเถาะเอาเวทีอยู่ ครบเครื่องมากๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เชื่อว่าบอสโจก็ต้องเล็งไว้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับทางด้านน้องหญิงหญิงนะคะ แฮ่งได้ประกบคู่กันกับทางด้านใหม่อนันตยา น้องใหม่ แฮ่งเข้ากันบักคักเลยค่ะพี่น้องนะคะ เอาอย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้ FC แฟนคลับหลายๆคนได้เบิ่งเมื่อต้นคลิป ก็สิเป็นคลิปที่ทางด้านน้องหญิงหญิงก็ได้มีการซอยทางด้านน้องใหม่ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเปิดฤดูกาลนี้อุ๋งอิ๋งข้อเท้าพลิก ก็เป็นการก้าวขาลงจากขั้นเวทีนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เกิดขาพลิก อันนี้คือเหตุการณ์ที่หนึ่ง วันต่อมาเลยวันที่ 21 น้องใหม่ตกบันได น้องใหม่อนันตยาตกบันได แต่ดีที่ทางด้านน้องหญิงหญิงแบบดูแลแบบไม่ห่างนะคะ เป็นจั่งใดแบบน้องใหม่นี่คือเลือดอาบขาเลยเด้อค่ะพี่น้อง จนแผลเปิดนะคะ เอากะมีแต่น้องหญิงหญิงเนาะพี่น้องเนาะ เอาถือว่าสุดยอดมากๆ เชื่อว่าเข้าตา FC หลายๆคนอย่างแน่นอน แบบนี้ล่ะเห็นผลเร็วทันตาค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับแบบบ่รอช้า ได้มีการแห่โอนมาลัยให้ทางด้านน้องหญิงหญิงกันรัวๆ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามค่ะพี่น้องที่ได้มีการซอยเหลืออุ๋งอิ๋ง FC แฟนคลับพร้อมที่จะแบบสนับสนุนทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ล่ะก็เป็นกำลังใจให้น้อง แต่ว่าน้องหญิงหญิงในตอนนี้บอสโจเพิ่นก็คือสิเล็งไว้อยู่นั่นล่ะนะคะ ว่าเป็นศิลปินที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาอีกคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็สวัสดีค่ะ